พี่เมย์พี่ล็อตรีวิวสวัสดีค่ะวันนี้เราเดินทางมาที่ห้างนานาภัณฑ์พลาซ่าจังหวัดยโสธรกันนะคะ พี่ล็อตบอกว่าที่โซนแคทวันนานาภัณฑ์มีโปรลับมาบอกจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะตามพี่ล็อตเข้าไปดูค่ะ ว่าในโซนแคทวันนานาภัณฑ์จะมีโปรลับอะไรเด็ดๆให้เราได้เลือกซื้อกันวันนี้ค่ะ พี่เมย์บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นของโปรดพี่ล็อตค่ะพี่ล็อตถึงได้ชวนพี่เมย์ตรงดิ่งมาที่นี่เลยนะคะ มาถึงแล้วค่ะโปรลับที่จะบอกก็คือดื่มแลคตาซอยงาดำฉ่ำสงกรานต์นั่นเองค่ะหนึ่งบิลฟรีหนึ่งกล่องแบบนี้เลยสงกรานต์นี้แลคตาซอยแจกฉ่ำแจกเลยแลคตาซอยงาดำซื้อของที่โซนแคทวันนานาภัณฑ์ไม่มีขั้นต่ำนะคะแลกรับได้เลยจ้า จะบอกว่าแลคตาซอยเนี่ยเป็นนมโปรดของพี่ล็อตเลยนะคะ พอยิ่งรู้ว่าเขามีโปรฉ่ำสงกรานต์ก็รีบตรงดิ่งมาเลยค่ะขอมาตุนแลคตาซอยงาดำเอาไปเก็บไว้ทานที่บ้านกันก่อนนะคะ เมย์ก็ชอบทานค่ะแลคตาซอยเขามีหลายรสชาติมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เลือกไม่ถูกเลย อันดับแรกเราก็มาจ่ายเงินกันก่อนเพื่อที่จะเอาบิลไปแลกรับนะคะ จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยถือบิลไปเลยจ้ามาทางนี้เลยนะคะ บิลใบเสร็จมารอแลกรับตรงนี้ได้เลยค่ะ จะได้นมถั่วเหลืองงาดำแลคตาซอยอีกหนึ่งกล่องฟรีตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบสอง เมษายนนี้นะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์รับแลคตาซอยงาดำฟรีกันได้ที่โซนแคทวันนานาภัณฑ์ที่ยโสธรของเรานี้นะคะแลคตาซอยอร่อยเย็นชื่นใจค่ะ